ทุกคนคะฉันต้องรีบลงจากเนินเขาแล้วว่าเพราะว่า เพราะว่าแสงแดดมาเดียวหิมะละลายมันจะลื่นนะคะ บ้านเราอยู่ข้างล่างนู้นอยู่ล่าง อยู่นู่นเห็นไหมนะคะทะเล ตรงนู้นนะคะทะเล เนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะคะ ถ้าหิมะละลายเดี๋ยวจะลงเขาไม่ได้นะคะลื่นหกล้ม ยิ่งแก่ๆอยู่ อะไรไม่ดีค่ะ จะห้าสิบแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วจ้า ลงไปก่อนก่อนแสงแดดจะมานะคะ นะคะหิมะ เวลาเราอยู่กับ ประเทศที่มันมีหิมะหรือ ประเทศหนักที่มันหนาวนะคะเราก็จะรู้ เราก็จะระวังตัวเราได้ค่ะ เสื้อผ้าใส่แบบไหน กี่องศา ก็คือไม่เน้นสวยนะคะเน้นเน้นอย่างเดียวคือ ให้มัน อุ่นในร่างกายเพื่อที่จะไม่ป่วยค่ะ ความสวยเอาไว้ทีหลังบางทีสิ่งที่มันสวยมันอาจจะไม่คุ้ม มันอาจจะไม่อุ่นหรือว่า ไม่ ไม่คุ้มที่จะซื้อมาใส่เพื่อความสวยอย่างเดียวนะคะเพราะว่าตัวหนึ่งมันก็จะแพงค่ะ แพงมากตัว สองพัน สามพัน สี่พัน อย่างเงี้ย เราก็ต้อง ดูว่า มันคุ้มไหมที่จะซื้อมาเพื่อใส่ให้สวยกับเพื่อทำ เพื่อใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้ก็จะซื้อเพื่อใช้ประโยชน์มากกว่าค่ะ เพราะเราอยู่นานแล้วเรารู้แล้วว่าความสวยมันไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ เน้นใช้ประโยชน์อย่างเดียวทำยังไงก็ได้ที่ให้ ที่ซื้อ ขนนั้นที่มัน สามารถที่จะทำให้เราอุ่นได้ อุ่นได้จริงๆนะคะขนเป็ดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเราจะซื้อ แต่ถ้าใครที่ นานๆมาที ก็ซื้อเพื่อความสวยได้นะคะ แต่ อีแม่จะไม่ซื้อนะคะเพราะว่าเสียดายเงิน เราอยู่นานเรา เราเบื่อซื้อแล้วค่ะ นะคะอันนั้นก็จะเป็น นะคะต้องรีบลงไปนะคะถ้าไม่รีบลงไปเดี๋ยวหิมะละลาย เนี่ยดูป่ามะกอกสิคะป่ามะกอกสวยมากเนี่ย ดู ป่ามะกอกสวย สวยมากเลยค่ะ มันก็สวยทุกฤดูนะคะ เนี่ย หิมะ นี่ค่ะ หน้าหนาวก็สวย หน้าร้อนก็สวย แต่อันนี้เป็นหิมะแรกนะคะ หิมะแรก ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยไม่กล้าเล่นหิมะนะคะ ก็กลัวจะไม่สบายค่ะ อากาศหนาวที่นี่นะคะ คือประมาทไม่ได้เลยค่ะ ถ้าประมาทเราเราป่วยได้ ความหนาว ความหนาวนี่ประมาทไม่ได้เลยนะคะ ก็อยู่มานานแล้วนะคะ อยู่มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ เสื้อผ้าเราต้องซื้อแบบไหนนะคะ ของลูกก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เสื้อผ้า เพราะว่ากลัวลูกไม่สบาย ช่วงนี้แม่ก็จะไม่ค่อยจะซื้อเท่าไหร่ค่ะ จะให้แต่ลูกนะคะ ความสวยอะไรเงี้ย กางเกงอะไรเงี้ย ไม่ค่อยซื้อแล้วค่ะ เพราะเราอยู่แต่บ้าน แต่ลูกไปโรงเรียนนะคะ ลูกจะต้องออกจากบ้านทุกวัน ร่างกายของลูกก็จะต้องอุ่น เสื้อผ้าก็จะต้องดีนะคะ ต้องใส่กันหนาวได้จริงๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใส่ซื้อมาเพื่อความสวยนะคะ เราต้องใช้ประโยชน์จริงๆ เนื้อผ้ากี่องศา ก่อนออกจากบ้านต้องดูองศานะคะ นี่ค่ะหิมะ จริงๆก็ไม่อยากจับนะคะ เพราะไม่ได้ใส่ถุงมือ จูจู ขอน้ำหวานหน่อยได้ไหมเนี่ย ถ้าได้น้ำหวาน